ความคืบหน้าล่าสุด ล็อกดาวน์ประยุทธ์ ทักษิณเดิมพันสุดท้าย เจ็บไม่จบ ประยุทธ์ ส่วนเซ ทักษิณขยี้ซ้ำ เพื่อไทยรุกซักฟอก ชิงแต้มก่อนยุบสภา ในวันที่ต้องล็อกดาวน์อีกครั้ง เพื่อหยุดยั้งจำนวนผู้ป่วย และผู้เสียชีวิตจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีบรรยากาศแตกต่างจากปีที่แล้ว เนื่องจากกระแสโซเชียล มีแต่ผู้คนส่งเสียงขับไล่รัฐบาลประยุทธ์ มีหลายคนอยากรู้เหมือนกันว่า สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลของอาจารย์นพดล กรรณิกา ยังจะมีผลสำรวจว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งเหมือนที่แล้วมาหรือไม่ ขณะที่สื่อออนไลน์หลายสำนักทำโพลสำรวจความคิดเห็นความนิยมในตัวผู้นำรัฐบาลปรากฏว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ตกต่ำอย่างมาก นาทีนี้เกมนอกสภาเริ่มขยับ แต่จำนวนผู้เข้าร่วมการชุมนุมยังไม่มากพอ เพราะการระบาดของไวรัสกลายพันธุ์ สายพันธุ์เดลต้าทำให้คนขยาดการเข้าไปรวมกลุ่มกับคนแปลกหน้าเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามโลกออนไลน์ก็มีเสียงเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวเพื่อชาติ เหตุล้มเหลว แก้โควิด สิบเก้า ไม่ได้ เกมในสภามีข้อเสนอจากสสบางกลุ่มของพรรคพลังประชารัฐให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขี่ยพรรคภูมิใจไทยทิ้ง ยอมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ก็ดูจะช้าเกินอาการ เพราะวิกฤตศรัทธาถาโถม จนยากที่จะชิงความได้เปรียบทางการเมืองได้ รุกซักฟอก ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน หรือตีตอนเมื่อเหล็กแดง กินแกงเมื่อมันร้อน พรรคเพื่อไทยนำโดยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สส เชียงใหม่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร จึงประกาศเตรียมรวบรวมเสียง สส ของพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เพื่อเปิดโปงความเสียหายที่รัฐบาลบริหารราชการผิดพลาด วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรคเพื่อไทยจัดประชุมผ่านระบบซูม จะหารือกับสสเพื่อขอมติในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ และจะปรึกษาหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเร็ว แน่นอนจำนวนมือในสภาฝ่ายรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้าน อภิปรายอย่างไร เมื่อถึงตอนโหวตฝ่ายรัฐบาลก็ชนะ แต่พรรคเพื่อไทยหวังลึกๆว่าการเปิดแผลกลางสภาอาจจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคชิงถอนตัวหวังเก็บแต้มก่อนยุบสภา อีกด้านหนึ่ง คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยได้จัดวางตัวผู้สมัครสสทั่วประเทศเกือบครบแล้ว โดยไม่ได้คาดหวังกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภา หากถึงเวลาต้องลงสนาม ไม่ว่าบัตรใบเดียวหรือบัตรสองใบ เพื่อไทยก็ส่งครบ สามร้อยห้าสิบ เขต จังหวะนี้ถือว่า พรรคเพื่อไทยไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป เนื่องจากประเมินแล้ว รัฐบาลประยุทธ์ไปต่อลำบาก โทนี่ขยี้ไม่เลิก แหล่งข่าวทางพรรคเพื่อไทยในแถบอีสานเปิดเผยว่าเมื่อไม่นานมานี้คุณโทนี่หรือทักษิณชินวัตรได้โทรมาสอบถามสสขอนแก่นเกี่ยวกับความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในครั้งใหม่ สะท้อนให้เห็นว่าคนแดนไกลให้ความสนใจ เป็นอย่างมากและให้ความใส่ใจในครั้งนี้มากกว่าครั้งที่แล้ว ยุทธศาสตร์ของคนแดนไกลนั้นไม่มีแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยเหมือนฤดูเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงแทงม้าตัวเดียว คือเพื่อไทย เมื่อเดินยุทธศาสตร์พรรคเดียว ก็ต้องคิดกลยุทธ์หาเสียงที่จะทำให้เกิดชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ ดังเช่นการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โทนี่จึงต้องมาพบกับแฟนๆ ที่ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ ล็อกดาวน์และยังไงต่อ ประชาชนพร้อมรับคำสั่ง รัฐบาลพร้อมทำให้ประชาชนหรือยัง กลุ่มแคร์โหมโรงว่าการล็อกดาวน์รอบนี้ไม่ใช่รอบแรก สำหรับประเทศไทยและทั่วโลก แต่ประชาชนทั้งประเทศไม่พอใจต่อการล็อกดาวน์แบบปล่อยประชาชนตามยถากรรม สุดท้ายพวกเขาก็คำนึงถึงส่วนรวมเป็นหลัก จึงต้องจำใจปฏิบัติตามเพื่อรอวันให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ และเพื่อรอให้รัฐบาลที่ฉลาดกว่านี้ ได้เข้ามาแก้ปัญหาความทุกข์ยากในอนาคต โทนี่ พยายามปลุกปลอบคนไทยว่าให้รออีกนิด แล้วรัฐบาลที่ฉลาดกว่าจะมาบริหารประเทศ ความคืบหน้าล่าสุด อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ชาวเน็ตขอทักษิณกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีออนไลน์ก็ได้ และ Work from Dubai มั่นใจว่าคนไทยต้องการรอดในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ ความคืบหน้าล่าสุด นายพิชัย นริพพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พร้อมกับข้อความที่ระบุไว้ดังนี้ ชั่วโมงนี้กูอยากให้ทักษิณกลับมา ถ้ามาไม่ได้ก็เป็นนายกออนไลน์ แล้ว work from Dubai กูว่าคนไทยต้องรอด โดยอ้างอิงว่าข้อความดังกล่าวมีผู้ส่งให้ตนอีกที ขณะที่ความเห็นของชาวโซเชียลนั้นหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวไป ต่างเห็นด้วยไปในแนวทางเดียวกันกับโพสต์ของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง แสดงความคิดเห็นว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความรู้ความสามารถก็มากกว่านายกคนปัจจุบันแล้ว ส่วนอีกรายมองว่าหากใจกว้างเชิญทักษิณกลับมาทุกอย่างจะดีขึ้น ขึ้นอยู่กับเขาจะใจกว้างพอหรือไม่ เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ ที่ได้แสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้ คนแรกบอกว่า ลุงโทนี่กลับมาฟื้นฟู เศรษฐกิจไทยกลับมาได้ภายในปี หกสี่ ถัดมานะครับบอกว่ายุคทักษิณเป็นยุคที่น้ำมันลิตรละ สี่สิบ บวก ค่าแรงผมยังไม่ถึง สามร้อย ต่อวัน แต่คนก็มีตังเติมโดยไม่บ่นสักคำ ถัดมานะครับบอกว่า เอาจริงๆนะ คนรุ่นใหม่น่ะก็มีเยอะ คุณพิธาเราก็ชอบ ถัดมานะครับบอกว่า กลับมาต้องเต็มตัวดิ สายลุยอยู่แล้วท่านนี้ สั่งผลิตชุดพิเศษ เดินลุยแน่ โควิดก็มาเถอะ ท่านทักษิณน่ะ เอาเงินฟาดตายหาเรียบ มีแผนในหัวอยู่แล้วคนนี้ ไม่เกินเดือนครึ่ง กลับมาปกติ ถัดมานะครับบอกว่า ต้องยอมรับในเรื่องวิสัยทัศน์ในการบริหารและคอนเน็กชันกับคนใหญ่คนโตระดับนานาชาติ ลุงแกสุดยอดจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า ใจอยากให้กลับมาแต่กลัวจำลองมาเล่นงานอีก พวกนี้น่ะ มันเล่นไม่เลิก ผมเคยไปประชุมกับมันอยู่ สิบหก พฤษภาธมิฬ ตอนนั้นน่ะ คิวไม่ดี แต่เสียความรู้สึก ถัดมานะครับบอกว่า เสียใจที่ท่านโดนยึดอำนาจไป ทำไทยเสียโอกาส กลับมาถือว่าเสียสละอย่างยิ่ง ย้อนฟังธนาธรประกาศพาทักษิณกลับบ้าน พร้อมรื้อคดีใหม่ คำต่อคำ ไพร่หมื่นล้านอย่างคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ จะพาทักษิณกลับบ้านพร้อมกับรื้อคดีใหม่ หั่นงบกลาโหมและเลิกการเกณฑ์ทหาร คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ให้สัมภาษณ์ทางบางกอกโพสต์ออนไลน์ ประเด็นหลักคือการโชว์วิสัยทัศน์ สร้างประเทศให้เป็นประชาธิปไตย ปลอดอำนาจทหาร แก้ปัญหาการคอร์รัปชันในแวดวงธุรกิจและแวดวงการเมือง และแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยคนจนในประเทศไทยที่ถือว่าเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำในเรื่องนี้มากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกให้หมดไป ส่วนหนึ่งของการให้สัมภาษณ์คุณธนาธรเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีคอร์รัปชันหลายคดี โดยได้ระบุว่าคดีของคุณทักษิณเป็นคดีอาญาที่ฟ้องร้องในสมัยรัฐบาลทหาร เราจึงขอเสนอให้คืนความยุติธรรมให้เขา นำตัวคุณทักษิณกลับมา มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เขาต้องรับผลที่เกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าเป็นทางออกเดียว และผู้นำทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงและเสื้อเหลืองต้องรับผิดชอบ ต่อคำถามที่ว่าเขาจะทำอย่างไร หาทางถอนคดีความและฟ้องด้วยข้อหาใหม่ที่มีโทษน้อยลง เพื่อเป็นการต้อนรับคุณทักษิณหรือไม่ คุณธนาธรตอบว่าไม่ แต่จะรื้อคดีต่างๆ พิจารณาคดีต่างๆ ใหม่ โดยผู้พิพากษาต้องมีความเป็นกลาง ไม่เหมือนที่ผ่านมาที่กระบวนการยุติธรรมถูกใช้เป็นอาวุธเพื่อกำจัดคุณทักษิณ และคุณทักษิณมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีภายใต้กระบวนการของศาลที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม ความแตกแยกแบ่งเป็นกลุ่มเสื้อเหลืองและเสื้อแดงดำเนินมายาวนาน สิบสอง ปีแล้ว เป็นความแตกแยกที่นับวันจะยิ่งร้าวลึก เราเชื่อว่าเกิดการชี้นำแบบผิดๆ เราเชื่อมั่นในประชาชน และไม่ได้คำนึงว่าพวกเขาเป็นกลุ่มสีเสื้อใด เราควรจะรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้อำนาจการปกครองของทหาร คุณธนาธรกล่าว ซึ่งข่าวนี้ถูกเผยแพร่เมื่อ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง